2 3
ทอ ตา พอ เพียงปะ ตา ลัง ล้างถึง มาตา คมเชื่อมโยงทนุถนอมธรรมเนียม มาตาเอ่ย วินัยชัยชนะ ย่อยสลาย มาตาโบ เยียวยา คล่องแคล่วเชี่ยวชาญมาตากฎ หลักสูตรวัคซีนพรรคพวก มาตากฎ วัชพืช
หนูมองไปที่คีย์บอร์ด หนูมองไปที่คีย์บอร์ดนะคะ การวางนิ้วมือนะคะ ครูจะให้หนูวางตามแป้นเหย้า แป้นเหย้าในที่นี้ นิ้วก้อยหนูพยายามอยู่ที่ฟอฟัน เห็นฟอฟันไหมคะ นิ้วก้อยนิ้วนาง นิ้วกลางนิ้วชี้ ฟอหอกอดอ เอกอาสวอยู่ข้างมือขวาค่ะ พยายามวางให้ได้ให้เป็นนิสัย หนูจะได้เป็นคนพิมพ์ด้วยความรวดเร็ว เขาเรียกว่าวางที่แป้นเหย้า มันจะมีปุ่มสัมผัสบอกเอาไว้อยู่ที่ปลายนิ้วชี้ใช่ไหมคะ มีไม้เอกกับดอเด็ก ทุกคนวางนิ้วมือที่แป้นเหย้าเลยค่ะ วางไว้ที่คีย์บอร์ดเลยค่ะ ครูจะได้รู้ว่าหนูรู้จักคีย์บอร์ด เป็นไงคะ หนูสัมผัสเห็นนิ้วชี้ นิ้วชี้หนูนี่มันจะ มีปุ่มสัมผัสที่ไม้เอกกับดอเด็กใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอเคนะคะอ่ะเริ่มพิมพ์ได้เลยค่ะ ในภาษาไทยนี่แหละในหลักภาษา วันนี้ครูจะดู Microsoft Word ของหนูว่าหนูพิมพ์ได้ด้วยความรวดเร็วยังไงนะคะ รวดเร็วและถูกต้องนะคะ